เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์ Disney Princess อย่างเช่นพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ หรือว่าเสื้อผ้ากระจุกกระจิกที่มันเกี่ยวกับ Disney Princess อย่างที่เราเห็นกันนะคะ เพื่อนๆคิดว่าที่มามันมาจากไหนคะ แต่เนยบอกแบบนี้ก่อนเลยนะ มาจากผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่คุณวอลต์ดิสนีย์ด้วยค่ะ ใครอยากรู้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ และผู้ชายคนนั้นนะคะ ชื่อว่าแอนดี้มูนี่ค่ะ เขานะคะเป็น Disney Consumer Product ค่ะ ก็ดูแลด้านของผลิตภัณฑ์ของ ดิสนีย์นั่นเองนะคะ เขามาสังเกตอย่างนี้ค่ะ ตอนที่ไปที่งานไอ้ Disney on Ice นะคะ เขาก็สังเกตเห็นว่ามีเด็กๆนะคะ ใส่ชุดเจ้าหญิงมากันเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาก็เลยมานั่งนึกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงไม่ทำไอ้เจ้าเสื้อที่เป็นเป็นชุดเจ้าหญิงออกเองนะ ทำไมถึงให้คนอื่นเขามาทำขายด้วยนะคะ และนี่ก็เลยเป็นที่มาของ Disney Princess Franchise นั่นเองค่ะ และเรานะคะก็จะสังเกตเห็นว่าในตัวแอนิเมชันที่อยู่ในการ์ตูนกับเจ้าหญิงที่มาอยู่ในพวกของเครื่องใช้หรือเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ และนี่คือความจงใจของดิสนีย์ค่ะ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าซินเดอเรลล่าในการ์ตูนเราจะเห็นว่าตอนที่ซินเดอเรลล่าแต่งงานนะคะ เขาจะใส่ชุดสีขาวค่ะ แต่ถ้าเรานะคะมาสังเกตเห็นดูจริงๆแล้วเนี่ยซินเดอเรลล่าหลักๆเลยเขาก็จะมาใส่ชุดที่เป็นชุดสีฟ้านั่นเองนะคะ หรือว่าอย่างจัสมินเราจะเห็นว่าในเรื่องนะคะก็จะใส่ชุดออกแนวแบบฟ้าๆนะคะ แต่พอมาอยู่เป็นบนสินค้ามาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราจะเห็นว่าจัสมินนั้นนะคะจะใส่ชุดเป็นสีออกเขียวน้ำทะเลนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างที่เราจะเห็นในเรื่องของออโรรานะคะออโรราเนี่ยมีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วดิสนีย์ก็เลยเลือกให้ออโรราเห็นไหมคะ เป็นชุดสีชมพูค่ะ เพื่อไม่ให้ใส่ชุดสีฟ้าตีกับซินเดอเรลล่านั่นเองนะคะ และเราจะเห็นว่าเจ้าหญิงทุกคนนะคะเขามองมาที่ข้างหน้าไม่มีใครแบบสบตากันเลยนะคะ นี่คือความจงใจของดิสนีย์ที่กำลังจะบอกว่าเรื่องราวของเขานะคะ ก็มีมุมมีเรื่องราวที่มันแตกต่างกันไปค่ะ และเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่า Disney Princess Collection ก็ยังเป็นอะไรที่เด็กๆรวมทั้งผู้ใหญ่อย่างเราเองนะคะ ก็ยังชอบอยู่นะตอนนี้เลยก็ยังแบบว่าหลงไหลนะคะ แล้วก็ชอบซื้อของเกี่ยวกับ Disney Princess มากๆเลย ไหนใครเป็นสาวก Disney Princess และชอบของใช้ หรือว่าซื้ออะไรมากที่สุดก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะสำหรับ อี พี นี้เนยไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนยไว้ด้วยนะ วันนี้เนยไปนะคะ บ๊ายบาย